กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมในช่วง 2-3 วันนี้เราได้มีการนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มอย่างต่อเนื่องแล้วเรื่องราวที่เรานำเสนอเนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกกันไปตอนต้นว่ามันมีเรื่องของทั้ง7ล้าน
ครับ
7ล้านนี่คืออะไรคะ
ตบทรัพย์
ตบทรัพย์จากบอสพอล
ถูกกล่าวหาว่า โทรไปจากทนายของบอสพรคือคุณวิทูล
ค่ะ
อันนี้เรื่องละ
71 ล้านอันนี้ก็เป็นเรื่องของเจ๊อ้อยที่ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วว่าเป็นการฉ้อโกงหลอกลวงเอาไป71 ล้านแล้วก็ยังมีเรื่อง10ล้านเรื่องของ คุณ
หนึ่งบางปู
หนึ่งบางปู ค่าจ้างทนายความแล้วก็ล่าสุด
คดีแตงโม
39 ล้าน
คดีแตงโมเนี่ยมันมีในเรื่องของที่จะว่าความไม่ว่าความอันนี้อีกกรณีหนึ่งเพิ่งออกมาแล้วก็มีเรื่อง39ล้าน
ค่ะ
ที่คุณตั้มบุรีรัมย์ อัน ไม่ใช่ตั้มอัน
คุณอ่านบุรีรัมย์ทนายอ่านบุรีรัมย์ออกมาเปิดเผยเอาไว้คือทั้งหมดที่เล่ามาไม่ว่าจะเป็นคดีไหนเกี่ยวข้องกับอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าทุกอย่างมันถาถมไปที่ทางทนายตั้ม
บุรีรัมย์ ครับ
เมื่อวานเราบอกว่าทุกคนจองกฐินทนายตั้มวันนี้เราใช้ว่ารุมกินโต๊ะทนายตั้มล่าสุดทนายตั้มโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ของตนเองนะคะซึ่งเป็นเพจทนายประชาชนแล้วก็ตามนี้เลยค่ะ ใส่เสื้อ ทนายประชาชน เพราะว่าตัวเขาเองเป็นเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเขาระบุในข้อความว่าใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยเฮ้อชีวิต
เป็นเพลงดังของนักร้องเด็กในอดีตนะฮะ
น้องพลับมาค่ะ
ตอนนี้น้องพลับเนี่ยโตเป็นผู้บริหารโรงแรมไปแล้วนะ
แต่เพลงนี้ก็ยังดังอยู่
ฮะ
แล้วเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองไม่รู้ว่าทนายตั้มคิดยังไงนะคือคิดว่าตอนนี้ไม่มีใครรักตัวเองจริงๆหรือเปล่าหรือแค่ทีเล่นทีจริงไม่รู้แต่ว่าคนที่ไปให้ คอมเมนต์เนี่ย หลากหลายเลย ทนายกลุ่มดีมทีมด้วยกันก็เข้าไปบอกว่าช่วงนี้น้องกำลังดังเลยทนายตั้มก็ยังตอบกลับมาเลยบอกว่าเบาหน่อยก็ดีนะ
ความเห็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมีสองส่วนนะ ส่วนหนึ่งยังมีคนให้กำลังใจทนายตั้มนะฮะ
ค่ะใช่
ขอให้สู้ๆเป็นกำลังใจให้อีกส่วนหนึ่งก็ตั้งคำถามว่าจะกินฉี่เมื่อไหร่ สองส่วน
ประเด็นที่ทนายตั้มออกมาชี้แจงเนี่ยวันก่อนก็ชี้แจงเรื่อง71ล้านกันไป
ครับ
วันนี้มาชี้แจงเรื่องของเจ๊หนึ่งบางปูที่ออกมาแฉว่าทนายตั้มเรียกรับเงินไป10ล้านในกรณีการที่ไปฟ้องหย่าสามีเก่าถึงขั้นที่ขนาดว่าเจ๊หนึ่งเนี่ยต้องกู้ยืมเงินมาจ่ายเลยแต่สุดท้ายคดีไม่มีความคืบหน้าเรื่องนี้ทนายตั้มอธิบายนะคะบอกว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2021 นู่นเลยตอนนั้นน่ะมาบอกว่าให้ช่วยหน่อยเพราะว่าสามีที่เป็นตำรวจยึดโรงงานมูลค่ากว่า100ล้านบาทไปทำให้เจ๊หนึ่งบางปูเนี่ยค่ะขาดรายได้จากการขายของและก็จากการไลฟ์เนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 30-70 ล้านบาทเลย ก็ตกลงกันว่าได้เดี๋ยวช่วยเอง คิดค่าทนายความ 10% นะ เจรจากันอยู่หลายครั้ง แต่ทีนี้ด้วยความที่สามีของคุณหนึ่งบางปูค่ะ เป็นตำรวจเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวเรื่องนี้มันเกิดมันเป็นข่าวดังขึ้นมามันจะเสียหาย เขาก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นยอมคืนทุกอย่างกันดีกว่า จะได้จบกันไป ก็มาคืนกันเอาตอนสิ้นเดือนเมษาคือเหมือนกับเจรจากันมาได้แค่ยังไม่ถึงเดือนเลย
ก็เรียบร้อย
เรื่องทำทนายความทุกอย่างเรียบร้อย
ก็คือ 10% ก็10 ล้าน
ค่ะ
จาก100 ล้าน แต่พอต่อมา 5 พฤษภา ทนายตั้มบอกว่าผมและหนึ่งบางปูเข้าไปที่โรงงานเพื่อตรวจสอบทรัพย์สินอยู่ครบตามที่สามีตกลง แต่ว่าหนึ่งบางปูเนี่ยกลับไปแต่งงานกับสามีปี 65 ต่อมาก็มีข่าวว่าหนึ่งบางปูก็เลิกกับสามีและแต่งงานใหม่อีกครั้งหลังจากนั้นหนึ่งบางปูมาหาผมที่สำนักงาน จะให้ผมช่วยฟ้องแบ่งสมบัติสามีเก่าผมบอกว่าจะทำก็ต้องจ่ายค่าทนายความใหม่ เพราะเรื่องเก่าจบไปแล้ว คุณหนึ่งบางปูจึงโมโหผมแล้วก็เดินทางกลับไป
นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทางทนายตั้มมองว่าน่าจะเป็นชนวนที่ทำให้เจ๊หนึ่งบางปูออกมาแฉทนายตั้มคือทำคดีแล้วเรียบร้อยจบและจะมาให้ทำใหม่แต่จะไม่จ่ายเงินลักษณะนี้นี่คือข้อชี้แจงของทนายตั้มนะคะ
อันนั้นก็คืออีกหนึ่งกรรมเก่า
ค่ะ
อีกกรรมใหม่หรือกรรมเก่ามาอีก
ค่ะ
วันนี้ก็ทนายความด้วยกันน่ะแต่อันนี้เป็นคุณพัฒนพงศ์สุภสรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์ยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของพี่สาวภรรยาทนายความชื่อดังว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มินนี่หรือ BNK Master หรือไม่ โดยระบุว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตนเคยมายื่นหนังสือกับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครั้งหนึ่งแล้วให้ขยายผลและจับกลุ่มผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับพนันออนไลน์ซึ่งตนสงสัยว่าทนายความคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องและวันนี้มีข่าวว่าทนายความคนหนึ่งใช้บัญชีของบุคคลอื่น2คนรับโอนเงินจากต่างประเทศจำนวน39ล้านบาทโดยรับเป็นรายเดือนเดือนละ 300,000 บาทรวมทั้งหมดกว่า4ล้านบาทจึงสงสัยว่า2บัญชีนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์หรือไม่ ฟังเสียงของทนายอั๋นฮะ
วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 ผมมายื่นหนังสือถึงท่านนะครับจิรภพภูริเดช เพื่อให้ทำการขยายผล การจับกุม นะครับผู้กระทำความผิดในเกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ในตอนนั้นนะครับก็สงสัยว่ามีทนายความท่านหนึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร มาวันนี้ครับก็มีข่าวว่าทนายความท่านหนึ่งใช้บัญชี ใช้บัญชีของบุคคล2คนรับโอนเงิน จากต่างประเทศจำนวน39ล้านบาท นะครับและก็เดือนละ 300,000 รวมแล้วเกือบ4ล้านบาท ก็สงสัยว่า2บัญชีเนี่ยนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์หรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้มายื่นหนังสือที่กองปราบ
แล้ววันนี้ก็ถูกเปิดประเด็นใหม่ขึ้นมาอีกประเด็นหนึ่งแล้ว
มาใหม่ครับกรรมใหม่ครับ
มาอีก แล้วค่ะเพราะว่าทางทนายอั๋นเนี่ยนำผู้เสียหายคนหนึ่งซึ่งบอกว่าเป็นหลานสาวของอดีตสวเขาใช้คำนี้นะหลานสาวอดีตสวคนนี้บอกว่าก่อนหน้านี้เคยถูกล่วงละเมิดทางเพศก็เลยไปจ้างทนายชื่อดัง ให้ช่วยว่าความให้และทนายชื่อดังก็พาไปตระเวนออกสื่อต่างๆพอกระแสข่าวเริ่มลดลง แทนที่จะทำคดีต่อเอ้าไม่ยอมทำกลับโยนคดีให้ลูกทีมดูแลแทน แล้วสุดท้ายทนายคนนี้ก็ไม่ได้ขึ้นเบิกความก็เลยทำให้ผู้เสียหายแพ้คดีไปผู้เสียหายเขาก็มองว่านี่ไม่ได้ตั้งใจทำคดีให้เขาจริงๆหวังแต่จะออกสื่ออย่างเดียว
ผู้เสียหายนะครับนางสาวเอเนี่ยนามสมมุตินะ ยอมรับเลยว่าที่ต้องจ้างทนายชื่อดังเนี่ยเพราะว่าชื่อเสียงเขาโด่งดัง นะแล้วไปถึงสำนักงานก็ได้พูดคุยกับทีมงานซึ่งทนายคนดังกล่าวเนี่ยก็บอกว่าทีมงานเนี่ย ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแต่จะทำเป็นงานกุศลแต่ก็ไม่ได้คิดจะถูกทิ้งกลางทางเช่นนี้ แล้วยังบอกนะทนายอั๋นบอกว่าคู่กรณีเนี่ย ได้ให้ข้อมูล นะว่าเสียเงินคดีนี้ไปมากทำให้ตนเนี่ยตั้งข้อสงสัยคู่กรณีเสียเงินให้ใครเพราะผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้รับเงินอ่ะอันนี้ฟังจากเสียงผู้เสียหายครับ
คือก่อนที่เขาจะพูดว่าเป็นเคสการกุศลอะหนูอะใจแรกอะที่ติดต่อเขาไปอะตั้งใจว่ายังไงก็จะหาเงินมาจ่ายเพราะว่ารู้สึกว่าอยากสู้จริงๆแล้วพี่เขาเป็นคนที่มีอิทธิพลในด้านการสื่อแบบนี้อยู่แล้วซึ่งหนูอะคิดว่ายังไงก็ต้องจ่ายไม่จ่ายไม่ได้แล้วหนูก็เลย จะถามเขาว่า เคสหนูเนี่ยเท่าไหร่ แต่หนูจำได้เลยว่าวันนั้นพี่เขาตะโกนออกมาว่า ทำเคสหนูเป็นเคสการกุศลนะที่เขาอยากช่วยค่ะตอนแรกพี่เขาก็รับฟังเรื่องราวก่อนแล้วก็ดูพยานหลักฐานซึ่งพี่เขามั่นใจมากว่ายังไงก็ชนะยังไงก็ชนะแน่นอนพี่เขาจะช่วยหนูเต็มที่ทุกอย่างจะไปด้วยทุกที่จะเคียงข้างจะทำให้เคสของหนูเนี่ยมันเป็นตัวอย่างว่าคนที่ไม่ยอมแล้วสู้จริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องได้รับความยุติธรรมแต่ว่าผลลัพธ์เนาะวันนี้มันผิดจากที่พี่เขาเคยพูดสัญญากับหนูไว้ทุกอย่างเลยไม่ค่ะทีมงานเขาไม่เคยพูดทำนองนี้เลยส่วนมากทีมงานที่เจอจะเจอแค่พี่ทนายหนึ่งคนที่พักหลังๆเขาจะชอบส่งมาแทน
แค่นี้ไหม ไม่เลยค่ะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะวันนี้มีประเด็นใหม่อีกแล้วฮือฮากันน่าดูเลย
อีซ้อขยี้แหลกจัดให้อีกหนึ่งชุด
อีซอขยี้แหลกไปผนวกจับมือกันกับอีเซียม SS2
ฮะ
สองเพจนี้โพสต์เหมือนกันเลยค่ะคุณผู้ชมตามภาพหน้าจอนี้เลยมีการเผยแพร่ภาพเอกสารและอ้างว่านี่คือเอกสารจากกองทะเบียนประวัติอาชญากรบอกว่าเป็นประวัติของทนายชื่อดังเมื่อปี 2543 เคยถูกดำเนินคดีข้อหาพรากผู้เยาว์ค่ะ พื้นที่ที่ถูกดำเนินคดีคือสภ.กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครแน่นอนออกมาแบบนี้สองซ้อออกมาสองเพจออกมาสังคมตั้งคำถามทันที จริงไม่จริงนะเนี่ย
อาจจะสงสัยว่าเรื่องราวเป็นยังไง มีมิตรใหม่ใช้คำว่ามิตรใหม่นะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เนี่ยประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมเนี่ย
ศัตรูเก่ามิตรใหม่
ยังไม่พ้นสัปดาห์เลยเป็นศัตรูกันมา6ปีฟ้องกัน 30-40 คดีเพิ่งคืนดีกันจับมือจูบปากโชว์คุณผู้ชมที่รายการโหนกระแส
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ย้ำว่าถ้ามีเรื่องจะมาเล่นกันอีกไหมก็บอกว่าจบคือจบ แต่วันนี้มีคำอธิบายคดีที่เกิดขึ้นจากคุณอัจฉริยะ
เอ๊ะแล้วมันเป็นเรื่องอะไรของคุณอัจฉริยะไหมที่ต้องมาอธิบายของคุณทนายตั้มเนี่ย
นัก บังเอิญเจอนักข่าวก็เลยอธิบายให้ฟัง
อ๋อ
เขาบอกเลยว่าเป็นคดีพรากผู้เยาว์เกิดปี 43 เป็นเรื่องจริงขณะนั้นใช้ชื่อว่าณัฐวุฒิคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมด 4 คนเป็นคดีเกี่ยวกับลูกตำรวจซึ่งเป็นเยาวชนมีการออกหมายจับ 4 คนโดย 3 คนแรกเนี่ยถูกจับกุมขึ้นศาลศาลยกฟ้องต่อมาทนายดังเนี่ยได้ไปมอบตัวแต่อัยการสั่งไม่ฟ้องและคดีถึงที่สุดเท่ากับว่าไม่ได้มีความผิดติดตามข้อกล่าวหาต่อมามีพระราชบัญญัติล้างมลทินก็มีการลบประวัติออกจากนั้นในปี 47 ทนายดังก็ได้ตั๋วทนายความครับ
ค่ะดังนั้นสิ่งที่คุณอัจฉริยะมาพูดคุณอัจฉริยะยืนยันว่าไม่ได้เป็นการซ้ำเติมทนายตั้มจริงๆแต่ทนายตั้มมาอนุญาตให้เขาออกมาพูดเรื่องนี้แล้วแม้ว่าหลายคนจะไม่รู้ว่าทนายตั้มเคยมีคดีเรื่องพรากผู้เยาว์หรือยังไงแต่คุณอัจฉริยะเฉลยออกมาหมดแล้วเช่นเดียวกันกับกรณีเรื่องของการเรียกรับเงินจากเจ๊อ้อย71 ล้านคุณอัจฉริยะก็บอกว่ารู้มานานแล้วเหมือนกันแต่ว่า ไม่ได้คิดจะซ้ำเติมคิดว่าเรื่องนี้มันก็มีประเด็นมีที่มาที่ไปหลากหลายเรื่อง คุณอัจฉริยะตบด้วยคำนี้นะไม่ได้ซ้ำเติมนะดิฉันย้ำว่าไม่ได้ซ้ำเติมผมไม่ได้รักหรือเกลียดกับทนายตั้มการที่จับมือกันในวันนั้นมันเป็นเพียงแค่การยุติคดีที่ผ่านมาเพื่อไม่ให้มีการฟ้องร้องกันอีกแต่วันนี้มันเป็นวันที่รอคอยเพราะว่าในช่วง6 ปีที่ผ่านมาตอนที่อยู่กับโจ๊กทุกคนเอาใจเขา และผมเนี่ยแหละ หมายถึงทนายอัจฉริยะนะคือคนที่ถูกโจมตีและเป็นคนที่ถูกกล่าวหามาโดยตลอดในวันนี้เมื่อถึงคราวของเขาบ้างเขาบ้างก็คือทนายตั้ม
ฮะ คือคุณอัจฉริยะเนี่ยโดนหนักกว่านี้เยอะโดนมาตลอด
ก็ควรมองว่ากรรมอะไรไว้ก็รับกรรมนั้นไปเถิดความจริงก็คือความจริง
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังเสียงคุณอัจฉริยะว่าเสียงที่อธิบายเรื่องนี้เนี่ยซ้ำเติมหรือว่าเห็นใจฟังเสียงคุณอัจฉริยะฮะ
เพจอีซ้อก็เกินไปนะ จริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมพูดตรงว่ามันพ้นมลทินไปแล้วก็ไม่ควรจะมาเล่นเขานะครับนะแต่เรื่องนี้ของผมเนี่ยมันยังค้างอยู่คดีหนึ่งผมก็ต้องบอกสังคมว่าปี 43ไอ้นี่ไม่ใช่ปี 3 ปี 61อ่ะ62อ่ะที่มีการไปร่วมกับตำรวจกระทุ่มแบนเนี่ยในการล้มคดียาเสพติด100/2เนี่ยอันนี้ยังค้างอยู่ที่ อัยการทุจริตภาค 7อยู่1คดีเท่านั้นเองผมก็อยากจะบอกอัยการสูงสุดได้ว่า ช่วยทำเรื่องนี้ให้มันถึงที่สุดถ้าเขาไม่ผิดสั่งไม่ฟ้องเขาเลยไม่ใช่คุณเอาไปซ่อนไว้อยู่ตั้ง4 ปีแล้วผมก็บอกกับตั้มนะว่า ทำไมเขาไม่พิสูจน์ให้เองถ้าเองไม่ผิดเขาก็สั่งไม่ฟ้องสิก็จบผมก็ไม่ติดใจเพราะผมอยากให้มีการผ่านกระบวนการยุติธรรมผมไม่ได้ว่ารักหรือเกลียดผมบอกแล้วว่าการที่ผม วันนั้นจับมือคือเป็นการยุติคดีกันระหว่างผมกับเขาซึ่งยาวนานมา6 ปีแต่วันนี้สิ่งที่ทุกคนก็ต้องรู้นะครับเพียงแต่ผมไม่อยากจะบอกไม่อยากจะพูดแต่เมื่ออยากถามผมก็ตอบให้เพราะผมบอกตั้มไปแล้วว่าอะไรที่ผมพูดผมก็จะพูดในตามความเหมาะสมแต่ไม่ใช่เป็นการที่ไปดีดสีตีไข่หรือไปใส่ความตั้มหรือไปกระทืบซ้ำไม่ใช่ผมไม่ใช่คนกระทืบซ้ำนะครับผมไม่ใช่เหมือนทนายบางคนนะครับไปกระทืบเขาซ้ำทุกวันอันนั้นคือมันไม่มีคุณธรรมนะครับเราเลิกก็ต้องเลิกนะครับเรามี ลูกผู้ชายพอแต่วันนี้เราอยากบอกความจริงว่า มันไม่ใช่มีแค่นี้หรอกของตั้มอ่ะยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวก็จะมีคนมาเปิดเองไม่ต้องผมเปิดหรอกเดี๋ยวจะมีคนออกมาเปิดเรื่อยๆนะครับก็ผมบอกแล้วไงผมขออนุญาตตั้มแล้วคุณจะดูไลน์ไหมล่ะ ผมขอแล้วซึ่งตั้มก็โอเค
ขออนุญาตแล้วแต่ไม่รู้ว่าทนายตั้มเขารู้หรือเปล่านะว่าออกมาแล้วจะพูดให้เขาแบบนี้
ไม่ได้พูดแค่นี้นะยังมาเปิดเผยด้วยนะว่าคดีที่ตำรวจทำอยู่เนี่ย ไม่น่าจะรอด
ที่หลายคนวิเคราะห์กันว่าไม่น่าจะรอดเพราะว่ามันมีการโอนคดีที่เจ๊อ้อยฟ้องเอาไว้ที่สภ.ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่เป็นการฉ้อโกงเงิน71
ฮะ
ล้านเอามาที่กองบังคับการปราบปรามแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าทนายตั้มเองกับทางท่านบิ๊กเต่าเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะ
คืออันนั้นนะ
กินกันเท่าไหร่นะ
ทนายตั้มเขาบอกเลยเข้าแดนประหารแต่บิ๊กเต่าเขาอธิบายแล้วว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
แต่สังคมยังคิดว่าเอ๊ะมันจะยังไงทำไมต้องโอนวันนี้มีคำอธิบายจากท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านบอกว่าที่โอนเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าคดีมันที่โอนเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่าคดีมันมีความซับซ้อนมีมูลค่าความเสียหายสูงดังนั้นเลยจำเป็นต้องโอนมามีเสียงอธิบายของท่านบิ๊กต่ายไปฟังกันค่ะ
ว่าความผิด ชัดเจนนะครับเข้าองค์ประกอบวิอาญาหรือความผิดนั้นเป็นไปตาม ฐานใดแล้วสามารถจะ เรียกมาให้ปากคำเบื้องต้นไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็อยู่เหมือนที่ไอคอนกรุ๊ปครับ มาให้ปากคำไว้ก่อนแต่สุดท้าย ก็อาจจะออกหมายเรียกหรือออกหมายจับก็ขึ้นอยู่กับ ที่จะบัญญัติไว้ในวิอาญาอยู่แล้ว ต้องไปดูอีกทีครับต้องไปดูอีกทีว่าองค์ประกอบหรือว่า ในวิอาญาเนี่ยได้บัญญัติไว้เนี่ยครบองค์ประกอบนั้นหรือไม่อย่างไร ก็อย่างที่บอกครับก็ไปดูในกฎหมายก่อนนะครับเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็คิดว่าเมื่อมีการกล่าวหาก็ต้องสอบสวน นะครับสอบสวนว่าข้อเท็จจริงหรือรายละเอียดพฤติการต่างๆเนี่ยเป็นความผิด อย่างที่ถูกกล่าวหาหรือไม่อย่างไรนะครับไม่มีอะไรที่จะต้องวิตกกังวลหรือน่าหนักใจอะไรครับ
อ่ะยังมีอีกหลาย EP นะฮะทางด้านผู้จัดการเนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับทีมงานเนี่ยยังมีอีกแล้วเงินจากเจ๊อ้อยเนี่ยแจ้งความ71นะแต่มีอีกหลายก้อนนะ100 กว่าล้านนะถ้ารวมกับ71เนี่ยก็จะมีออกมาเรื่อยๆครับ
รอดูหนังเรื่องยาวเรื่องนี้นะคะแล้วก็ตามที่ท่านผบ.ตร.ท่านบอกหมายเรียกหรือหมายจับไม่รู้เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะส่วนวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับเรื่องดังหลังข่าวนะคะดิฉันชาดาสมบูรณ์ผลคุณอิทธิพันธ์บัวทองรวมไปถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ